ไม่ไม่อยากให้พูดกับคนดู สมมุติว่าคนดูเป็นผอ
อ๋อ ค่ะ
ส่งสายตากับกล้องเอาให้สุดๆไปเลย เอาแบบ
ผอคะ
โอ้ยแบวอ่ะ
ผอไปส่งนกหน่อยนะคะ เดี๋ยวเสร็จรายการแล้วนกจะกลับบ้านเลยนะคะผอว่างใช่ไหมคะ ได้ไหมคะ
คนนี้ทำได้ ความรู้สึกปิดท้ายกับการเสี่ยมคือเรื่องนี้จริงๆรับบทเสี่ยมเลยนะ
ใช่ค่ะเสียมมากค่ะ
ใช่ไหมฮะคือความจริงนพนภากับผอมันน่าจะจบด้วยดีกว่านี้
ใช่ค่ะให้
ถ้าไม่มีหนูเนี่ย เดี๋ยวอาตีเลย
โอ้ย อย่าตีหนูเลยค่ะ
เล่นบทอา
ก็อยากให้ดูวันนี้จริงๆอะค่ะ ก็ถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายแล้วค่ะ ของแรงเงานะคะ
อืม
แล้วก็เข้มข้นมากๆนะคะ แล้วก็แต่ละตัวละครก็จะได้รับผลกรรมที่แต่ละตัวละครได้ทำไว้นะคะ แล้วก็บทสรุปของละครเรื่องนี้จะเป็นยังไง ก็ยังไม่อยากให้คุณผู้ชมพลาดกันค่ะ
ขอบคุณนะที่มาร่วมรายการลาแบบนี้ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ